Facebook Page Office of National Museum Thailand ซึ่งเป็นเพจเผยแพร่ความรู้และประชาสัมพันธ์จากสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร ได้มีการโพสต์คำถามลูกเพจที่น่าสนใจ และมีลูกเพจเข้ามาตอบกันอย่างครึกครื้น โดยได้ถามว่าท่านเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดบ้างในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ในคลิปนี้เราจะพาไปดูคำตอบกันครับว่าในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินั้น คนส่วนใหญ่ไปขอพรกับเทพองค์ใดบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการขอพร เนื่องใกล้เทศกาลปีใหม่กันแล้ว เผื่อว่าจะสมหวังกันบ้างไม่มากก็น้อย เราไปชมความเห็นกันเลยครับ พระพิฆเนศและห้องเทพเจ้าฮินดู พระพรหม พระศิวะ พระนารายณ์ ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ พระอิศวรเมืองกำแพงเพชรครับ ที่นี่เจ้าหน้าที่พันธลักษณ์น่ารักครับ แจ้งว่าจะมาสักการะพระอิศวรก็จะเตรียมพานเพื่อวางดอกไม้พวงมาลัยหน้าเทวรูปครับ โดยแอดมินได้เข้ามาตอบกลับว่า อีกหนึ่งที่สุดจริงๆครับองค์นี้ อีกคอมเมนต์หนึ่ง เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมาได้ขอพรกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆคนน่ารักมากค่ะ เทวรูปพระวิษณุองค์น้อยจากศาลพระกาฬครับ กับพระพุทธรูปหน้าปกประธานของพระปรางสามยอด ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ครับ ส่งดอกไม้ไปถวายช่วงปีใหม่ตลอด ขอพรพระคเนศที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีค่ะ ความเห็นต่อมา หอแก้วศาลพระภูมิ พระพุทธสิหิงค์บนพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์และพระพิฆเนศจากชวา อาคารมหาสุรสิงหนาถพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครล้วนๆเลยค่ะ โดยแอดมินได้เข้ามาตอบกลับว่า ศูนย์กลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมา เคยไปขอพรพระพุทธสิหิงค์ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ครับ ขอให้ท่านปกปักคุ้มครองคนที่รักครับ ความคิดเห็นต่อมา ช่วงเทศกาลปีใหม่ พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์จะอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาให้สักการะขอพร ก็จะไปช่วงนี้ของทุกปีพอได้ไหว้พระขอพรหลายองค์ แต่ถ้าล่าสุดที่ไปก็พระหายโศก อาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ค่ะ โดยแอดมินได้เข้ากลับมาตอบว่า ปีนี้เขาว่าพระนครจะจัดในชื่อนพปฏิมาเก้านครามหามงคล น่าสนใจมากๆครับ รอติดตามกันได้เลยครับ คอมเมนต์ต่อมา พระแสนแสพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ค่ะ โดยพระแสนแสนี้มีตำนานว่าให้หวยแม่นมาก จนเจ้ามือต้องเอาตะปูมาตอกที่ปากพระ เพื่อไม่ให้บอกเลขเด็ดกับชาวบ้าน คอมเมนต์ต่อมา พระนารายณ์พระวิษณุ ศิลปะอินเดียใต้ พบที่กระโปงจังหวัดพังงา ประดิษฐานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางค่ะ คอมเมนต์ต่อมา หลวงพ่อเพชร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยนาทบุรีค่ะ โดยแอดมินได้กลับเข้ามาตอบว่า ขอแล้วได้ผลไหมครับ เจ้าของคอมเมนต์กลับเข้ามาตอบว่า หลวงพ่อแอปโป๊บไวเกินไปมาก และความเห็นสุดท้าย พระบรมสารีริกธาตุวัดมหาธาตุพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะ ก็เก็บคอมเมนต์กันมาพอสมควรนะครับ ปีใหม่นี้ก็ไปทำบุญไหว้พระให้จิตใจปลอดโปร่งและเป็นสิริมงคลกันได้ตามนี้เลยครับ หรือถ้ามีที่ไหนดีๆ ก็แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ